แก้มบุ๋มพีทพาพ่อแม่เจอกันครั้งแรกคุยเรื่องวิวาห์ว่าที่เจ้าบ่าวตื่นเต้นสุดๆ เป็นว่าที่บ่าวสาวแล้วสำหรับคู่รักที่น่าอิจฉาที่สุดระหว่างแก้มบุ๋มปรียดาและพีทกันตพร เราจะได้เห็นโมเมนต์สวีทความคลั่งรักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล และล่าสุดในวันนี้ทั้งสองครอบครัวนั้นก็ได้มาพบปะพูดคุยกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก พร้อมทั้งวางแผนเรื่องแต่งงาน โดยหนุ่มพีทนั้นได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพครอบครัวทั้งสองฝ่ายอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อีกหนึ่งวันสำคัญของเราทั้งคู่ครับ วันนี้เป็นวันที่ผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝ่ายมาพบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก ทำความรู้จักและวางแผนเรื่องแต่งงานนะครับ ตื่นเต้นนะ บอกเลยครับ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยก็ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าคู่แก้มพีทเนี่ยเป็นคู่รักที่น่ารักที่สุดอีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ